เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาโศกนาฏกรรมได้รับการหลีกเลี่ยงอย่างหวุดหวิด ความพยายามลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์ล้มเหลวและผู้โจมตีของเขาโทมัสแมทธิวครุกถูกตำรวจยิงเสียชีวิต ตามข้อมูลจากกระจกการสืบสวนล่าสุดที่ดำเนินการได้เปิดเผยการวิจัยที่ดำเนินการโดยมือปืน เกี่ยวกับเจ้าหญิงแห่งเวลส์เคทมิดเดิลตัน การสืบสวนความพยายามลอบสังหารโดนัลด์ ทรัมป์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมพลิกผันอย่างน่าประหลาดใจ จากข้อมูลในกระจกเงาการสืบสวนที่ดำเนินการทางโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ของผู้โจมตีคือ โทมัส แมทธิว ครุก ได้เปิดเผยการวิจัยที่ดำเนินการหลายครั้งกับบุคคลสำคัญทางการเมืองของอเมริกาจำนวนมาก และบุคลิกแปลกหน้าเพียงคนเดียวในบุคคลของเคทมิดเดิลตันมือปืนซึ่งถูกวางตัวเป็นกลางและถูกยิงเสียชีวิตหลังจากสัมผัสหูของโดนัลด์ ทรัมป์ระหว่างการประชุมที่จัดขึ้นที่บัตเลอร์ เพนซิลเวเนีย ได้ทำการค้นหาเจ้าหญิงแห่งเวลหลายครั้งก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ไม่นาน และทรงเก็บรูปถ่ายเจ้าหญิงแห่งเวลไว้หลายรูปในโทรศัพท์มือถือ ตามรายงานของแท็บลอยด์ของอังกฤษข้างต้นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ดำเนินการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือสองเครื่องและแล็ปท็อปของโจรโทมัส แมทธิวค้นพบภาพถ่ายหลายภาพในสมัยหลัง ข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยต่อพนักงานสอบสวนในประเด็นที่จัดขึ้นภายในวันพุธที่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เจ้าหน้าที่แจ้งผู้สืบสวนว่าโทมัส แมทธิว ครุกได้เก็บภาพของประธานาธิบดีโจไบเดน โดนัลด์ ทรัมป์ และแม้แต่เจ้าหญิงแห่งเวลส์เคท มิดเดิลตัน ในรายการทุกสิ่งที่ถือว่าออกอากาศบนเครือข่ายเอ็นป่านักข่าวผู้เชี่ยวชาญมาตินเคสยืนยันว่าเคท มิดเดิลตันเป็นเพียงคนที่ไม่ใช่คนอเมริกันในกลุ่มคนที่พบในประวัติศาสตร์การค้นหาทางอินเทอร์เน็ตที่ดำเนินการโดยมิจฉาชีพ ข้อมูลที่มาในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผู้สืบสวนจะพยายามทำความเข้าใจสาเหตุที่ผลักดันให้โทมัสครุกทำการวิจัยอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์อังกฤษ เขาเป็นแค่แฟนตัวยงของเรื่องหลังหรือว่าเขามีความคิดอยู่ในใจ นี่เป็นคำถามที่หน่วยสืบราชการลับของอเมริกาจะพยายามตอบ ข้อกล่าวหาเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เคท มิดเดิลตันกลับมาสู่สาธารณะอย่างช้าๆหลังจากใช้เวลาหลายเดือนในห้องปิดด้วยเหตุผลด้านสุขภาพ พระชายาของเจ้าชายวิลเลียมผู้ซึ่งต่อสู้กับโรคมะเร็งมาเป็นเวลาหลายเดือนและกำลังเข้ารับการเคมีบำบัดได้กลับมาอีกครั้งด้วยการเข้าร่วมรอบชิงชนะเลิศวิมเบิลดันซึ่งมีนักชกชาวสเปนคาร์ลอส อัลการาสพบกับโนวัค ยอโควิชเซอร์เบีย โดนัลด์ทรัมป์ได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่ ในส่วนของเขาโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏตัวอีกครั้งในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมในระหว่างวันที่ สี่ ของการประชุมพรรครีพับลิกันที่จัดขึ้นในเมืองมิลวอกกี้ ห้าวันหลังจากการพยายามลอบสังหารผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทำเนียบขาวสมัยที่สองติดต่อกันซึ่งถูกตีเข้าที่หูข้างขวาปรากฏตัวพร้อมกับเมลาเนียทรัมป์ภรรยาของเขาพร้อมกับผ้ากอซสีขาวขนาดใหญ่ ในช่วงเริ่มต้นสุนทรพจน์ที่ชาวอเมริกันรอคอยอย่างใจจดใจจ่อโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าฉันไม่ควรมาที่นี่คืนนี้ฉันจะบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คุณจะได้ยินเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพราะมันยากเกินไปที่จะบอก